เพื่อนๆเห็นชัดไหมคะ มันจะเป็นมุ้งนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ครอบ จะมีถ้า เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยค่ะ ดีมากเลยค่ะ แบบเขาดูแล สัตว์เขาได้ดีมาก เนี่ยค่ะ มีสองตัวนะคะ เขาเอาแบบว่า เหมือนหน้ากากอะค่ะ ถ้า ถ้าจะเรียก มันเป็นหน้ากากของม้านะคะ แบบมียุงเยอะมาก เวลาม้ากินหญ้านะคะ ขอโทษ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูด เอ่อ วกวนไปมานะคะ เนี่ยนะคะ โอ้ย หางสวยมาก เนี่ยค่ะ สะบัดหาง โอ้ย วันนี้ได้ภาพสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณน้องม้านะคะ ที่มาให้ภาพ นะคะ ช่วงที่ เอ่อ อันที่สีขาวนี่ก็จะเป็นรั้วนะคะ คือเป็น เขาก็จะกักบริเวณนะคะ ไม่ให้ เอ่อ ม้าไป ไปเตลิดที่อื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรั้วสีขาวนะคะ จะมีสีรอบด้าน ให้ม้าอยู่ใน เอ่อ บริเวณ บริเวณที่ เอ่อ บริเวณที่สามารถ เอ่อ แทะเล็มหญ้าได้นะคะ ก็คือประหยัดคนเลี้ยงด้วยนะคะ แล้วดู ดูสิคะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะ พันม้าเนี่ย สวยมากดูหางนะคะ หางก็สะบัดนะคะ เพราะว่ายุงก็จะเยอะ ก็จะมียุงเยอะนะคะ แต่คือที่ชอบมากนะคะ ปกติจะไม่เคยเห็นนะคะ มาดูกันเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มีหน้ากากให้ม้าด้วยนะคะ ดีมากเลย ตรงนี้ประทับใจมากเลย คือที่นี่เขาแบบ นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆที่เมืองไทย นะคะ ประทับใจมากก็คือเขาแบบดูแลดีมาก ขนาดม้ายังมีหน้ากาก ไม่ให้ยุงมาตอม ไม่ให้แบบมายุงเยอะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะคะ เดี๋ยวไปซูมใกล้ๆ ไม่ ไม่ได้รบกวนนะจ๊ะ น้องม้าจ๋า ขออนุญาตนะคะ เห็นไหมคะ แมลงเยอะมาก แมลงจะตอมนะคะ ดีนะที่เขามีหน้ากากนะคะ ดีมากเลยเห็นไหมแมลงเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นม้าที่เขาเลี้ยงไว้นะคะทุกคนนี่ เลี้ยงไว้เป็นเอ่อ พาหนะนะคะ เป็นกีฬาอย่างหนึ่งของคนที่นี่นะคะ เขาก็จะขี่ม้าชมเอ่อ ชมทิวทัศน์เสียวสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศ รอบๆนะคะ นะคะ เอ่อ ตอนนี้ก็คือเขาก็จะปล่อยม้ามา มาเล็มหญ้านะคะ แบบ เวลาที่ หลังจากนั้นก็จะ นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้คือ เอ่อ ช่วงฤดูร้อนนะคะ ม้าก็ยังสามารถนะคะมา หาหญ้า แทะเล็มหญ้า กินเองได้นะคะ หลังจากนั้นก็นะคะ ถ้าใคร ที่อยากจะเรียนขี่ม้าก็ นะคะ ดูค่ะ ทุ่งบรรยากาศ สวยงามมากค่ะ วันนี้ก็มา มาเป็น เอ่อ วันนี้ก็มา เอ่อ คือเหมือน ความรู้ใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งก็ไม่ทราบมาก่อนนะคะ โอ๊ย ตัวนี้สีน้ำตาลสวย คือความรู้ใหม่เลยค่ะ คือเห็นหน้ากากของม้าวันนี้แบบตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้สวยมาก นะคะ นะคะ เป็นความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นะ เขาดูแลตื่นเต้นนิดหน่อย <laughs> เขามีหน้ากากกัน นะคะ กันยุงให้ม้า เดี๋ยววันไหน ถ้าว่างก็อยากจะมาลองขี่ม้า ไม่รู้จะยากเปล่านะคะ คือ เราอาจจะสามารถ เอ่อ เดี๋ยวต้องไปถาม แฟนนะคะ คนที่นี่ว่า อุ๊ย มีเสียงขู่ด้วย น้องตัวนี้ น้องสีดำ เนี่ยค่ะ ก็จะเดิน คลานเก่งนะคะเนี่ย คือโรงม้าที่จริงแล้วอยู่ใกล้ๆสวนนะคะ แต่ว่าไม่ได้สนใจนะคะว่า เอิ่ม เขาให้เช่าไหม หรือว่า เนี่ยค่ะ ในถ้ำ โทษนะคะ พูดตัดตอน ในท่ามกลางป่านะคะ สวนก็ยังมีรถเมล์นะคะ วิ่งผ่านทุกที่นะคะ อุ๊ย จะเลี้ยวหรือว่าจะมาหา อ๋อ เลี้ยวค่ะ เลี้ยว เนี่ยค่ะ รถเบอร์สายสิบเอ็ดนะคะ รถเมล์ บรรยากาศใน เอ่อ ทุ่งที่สวยงามเนี่ยค่ะ ก็ยังมีรถเมล์ผ่านนะคะ เออ ก็จะมาคุยเรื่องม้ากันอีกทีนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ม้านี่ก็คือ จะอยู่ใกล้สวนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ทราบว่าม้าเนี่ยเขาให้เช่า ถ้าเราจะขี่ไม่ทราบว่ามันจะยากไหม สักวันหนึ่งอาจจะลองขี่นะคะ ก็มีนะคะ บรรยากาศจักรยานข้างหน้าค่ะ ปั่นอากาศดี สักวันหนึ่งไม่แน่ อาจจะลองขี่ม้าแล้วก็เดิน ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าก็กลัวอยู่นะคะ <laughs> หนึ่งก็คือกลัว กลัวตก กลัวแบบว่าการที่เรียน อย่างนะ เอ่อ เรียนขี่ม้ากลัวเขาแบบว่า ถ้าเขาแบบดีด หรือเขาแบบโมโหอารมณ์ไม่ดี ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็กลัวเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะลองขี่ม้านี่ แต่ถ้าว่าเป็นรถนี่ก็คือจะ ก็แค่ว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ แต่ถ้าเราขี่ม้านี่ถ้าม้า ก็คืออันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ ว่าถ้าเขาโมโหขึ้นมาอารมณ์ไม่ดีวันไหน แล้วเราไม่ได้เป็นภาษา เอ่อ ภาษาเยอรมันเราก็จะ เราอาจจะควบคุมม้าไม่ได้นะคะ แต่ก็อยากลองนะคะ เดี๋ยวลองถามคนที่นี่ก่อนว่าเขาให้เช่าอะไรยังไง คือเคยเห็นคนที่นี่นะคะ เขาขี่ม้า ขี่ม้าเดิน เอ่อ ชมบรรยากาศกลางทุ่งนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็โชคดีนะคะ มาเจอน้องม้า นะคะ ก็หิวค่ะ ตั้งก็มาถ่ายนี่ก็คือ กินหญ้าตลอดเลยนะคะ นะคะ ช่วงนี้คืออากาศร้อนม้าก็สามารถ เอ่อ มีอาหาร ไว้กินเองนะคะ ดูหญ้าก็ไม่ ก็ยังเขียวอยู่นะคะ เขาก็แทะเล็มไป เดี๋ยวเวลาหน้าหนาวนะคะ ก็ต้อง ต้องไปกินหญ้าแห้งแล้วไม่ได้แบบหญ้าไม่ได้หวานอร่อยแบบ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าม้าคงแบบว่าได้อาหารที่แบบว่า อาหารสดเขียวนะคะ ม้าที่นี่ เดี๋ยวเวลาถึงช่วง หิมะลงเขาก็จะต้องอยู่แค่แบบ ในคอกนะคะ เขาก็จะอยู่แค่ในคอกนะคะ เพราะว่า อากาศหนาวนะคะ มีแต่หิมะ ก็จะไม่มีบรรยากาศภาพเขียวๆอย่างนี้ให้ม้าได้ทาน ได้กินหญ้ากันนะคะ นี่ตอนนี้รู้สึกว่า กินตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็พอดีเดินมาเจอ ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยมาเป็นชุดหรือเปล่า เว้ย โอ้ว้าว นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณ นะคะ เดินมานะคะ ไม่ขอบคุณใครดี ขอบคุณน้องม้านะคะ ที่ได้ได้ถ่ายภาพ <laughs> เป็นความโชคดีนะคะ ที่ได้ทำอีกหนึ่งคลิปนะคะ ได้เจอม้า อืม แล้วก็ได้เห็นนะว่าที่นี่นะคะ การรักสัตว์ สรุปของ วิดีโอม้วนนี้ก็คือว่า คนที่นี่นะคะ เขา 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 เอ่อ อนุรักษ์ธรรมชาติ แล้วเขาก็ รักสัตว์เลี้ยงมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นม้าแมวหรือว่า สุนัขนะคะ เขาก็จะดูแลอย่างดีนะคะ นะคะ ก็ดูสิ นะคะ ทั้งสุนัขแมว และม้านะคะ ก็จะมีประกัน ประกันชีวิตนะคะ ที่นี่นะคะ ธรรมชาติที่นี่ นะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณม้านะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ อันไหนที่ทำผิดพลาดไปนะคะ โดยตั้งใจหรือไม่ได้ได้ตั้งใจนะคะ ก็ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ก็ยังเป็นมือใหม่ด้วยนะคะ นะคะ ก็ยังมีเวลาอีกนิดนึงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ข้างบนนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นม้านะคะ นี่นะคะ ขยับมาทางนี้นะคะ ก็ขึ้นไปก็จะเป็นแบบระดับจะสูงขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นบ้านบ้านเรือนที่สวยงามนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็จะนิดนึงนะคะ ต่ออีกนิดนึงนะคะ พอดีนี่นะคะ ต้นนี้ลูกนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ทานได้หรือเปล่า ใครรู้จักมั่งเอ่ยน่าจะทานได้นะคะ น่าจะเป็นลูกไหนนะคะดูบรรยากาศก็ไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆ แต่ก็สิบ สิบแปด สิบเก้าองศานะคะพอดีก็จะไปสวนเพื่อนต่อนะคะ พอดีว่าจะกลับบ้านเดินกลับบ้านกันแล้ว แต่ว่า แต่ว่าเนี่ยค่ะ สวนเพื่อนอยู่ตรงนี้ค่ะ พอดีผ่านมาแล้วพอดี เจ้าของสวนเขาอยู่ เขาก็เรียกเข้ามานะคะ ก็ ก็ต้องแวะมาทักทายเพื่อนนิดนึง ฮัลโหล
Hallo, mach Tür zu, das zieht.
โอเค มาร์กอีก so
Ja,
นะคะ นี่ก็มา